สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศร้อนมาก หลังจากที่ทำงานบ้านเสร็จถูบ้านเสร็จดิฉันก็อาบน้ำแต่งตัวค่ะ แล้วก็มาทานข้าวเที่ยงอยู่ในตัวอำเภอหนองหาน หลังจากที่ทานข้าวเที่ยงเสร็จดิฉันก็เลยแวะมานั่งเล่นต่อที่นี่ค่ะ โอเคคาเฟ่หนองหานค่ะ อากาศมันร้อน ไหนๆก็ขับรถมาตั้งไกลแล้ว ทานข้าวเสร็จก็หาอะไรหวานๆอร่อยๆทานค่ะ และนี่ก็คือเป้าหมายของดิฉันในวันนี้ที่เข้ามาในตัวอำเภอหนองหาน ก็คือหนีร้อนมาพึ่งเย็นค่ะ อากาศมันร้อนมากเกินไปค่ะ จริงๆ วันนี้ดิฉันชวนลูกมาด้วย แต่ว่าลูกสาวไม่ยอมมาด้วยค่ะ บอกว่าอยู่บ้านดีกว่า ถ้าจะเปิดแอร์อยู่บ้านมันก็เปลืองแอร์ค่ะ ก็เลยคิดว่ามานั่งอยู่ที่คาเฟ่น่าจะดีกว่า ก็เข้ามาในคาเฟ่ตอนเวลาประมาณบ่ายโมงนิดๆค่ะ กะว่าจะนั่งอยู่ที่นี่สัก5โมงเย็น และนี่ก็คือหน้าตาเมนูที่สั่งในวันนี้ค่ะ ชาเขียวแล้วก็เค้กส้มค่ะ เบ็ดเสร็จ 2 รายการ 100 บาท นั่งทานชาเขียวทานเค้กส้มไปพร้อมกับบรรยากาศแอร์เย็นๆฉ่ำๆค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนมากค่ะ มากถึงมากที่สุด ไม่อยากจะพูดเลยว่าร้อนขนาดไหน ยิ่งโดยเฉพาะตอนเที่ยงๆนะคะ เที่ยงไปถึงประมาณ5โมงเย็นก็ยังร้อนอยู่ค่ะ จน6โมงครึ่งอากาศถึงจะเริ่มเย็นๆลงมาบ้าง วันนี้ดิฉันตั้งใจว่าจะนั่งถึงสัก5โมงเย็นก็พอค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าร้านเขาปิดกี่โมง แต่กะไว้ว่าจะนั่งถึง5โมงเย็นแล้วก็จะไปซื้อของค่ะ น้ำยาล้างจานกับน้ำยาปรับผ้านุ่มหมด หลังจากซื้อของใช้เสร็จ ก็จะไปซื้อกับข้าวอยู่ตรงถนนคนเดินอยู่ข้างไปรษณีย์หนองหานค่ะ แล้วก็กลับบ้านอันนี้คือแผนที่วางไว้นะคะ นี่ก็เป็นวิธีคลายร้อนอีกวิธีหนึ่งของดิฉัน ก็คือออกมาพึ่งแอร์เย็นๆอยู่ที่คาเฟ่ค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีวิธีคลายร้อนยังไงกันบ้าง เพื่อนของดิฉันบางคนตอนนี้ก็นอนแช่น้ำอยู่ในบ่อพลาสติกอยู่ที่บ้านค่ะ อันนั้นก็เป็นทางเลือกที่ดีอีกทางเลือกหนึ่งเหมือนกันนะคะ และเพื่อนๆล่ะคะมีวิธีคลายร้อนในช่วงหน้าร้อนนี้ยังไงกันบ้าง เอามาเล่าสู่กันฟังหน่อย ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามแล้วก็คอยรับชมคลิปนะคะ ถ้าชอบหรือถูกใจอย่าลืมฝากกดไลค์กดคอมเมนต์หรือว่ากดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าคลิปไหนมีโฆษณาอย่าลืมฝากดูโฆษณาจนจบด้วยนะ
อันนั้นหามีสองมันบ่